เสียงปรบมือต้อนรับท่านแรกค่ะ พี่ก๊อฟ ธัญวาริน สุขพิสิทธิ์ Executive Producer และผู้กำกับซีรีส์ค่ะ มาในลุคสีส้มราวกับบาสเกตบอลนะคะ ท่านต่อไปค่ะ เชิญพี่โยอภิรักษ์ชัยปัญหาค่ะ กรรมการบริหาร Executive Producer หัวหน้าทีมบทและ Acting Coach ค่ะ เอาละเอาละดังกว่าเดิม ดังกว่าเดิมทีมนักแสดงค่ะ มินนิชคุณขจรบริรักษ์เชิญค่ะ น้องปิงกฤตนันค่ะ อัญชนานันท์เชิญค่ะ น้อง frankthanatsaran ซ้ำทองไหลค่ะ nammon_กฤตนัยอาสารประกิตค่ะ และคนสุดท้ายค่ะ EarthNanthawat ไพบูลย์พัฒนาเชิญครับ เธอ ฉันอยากหาน้ำขิงให้พวกเธอ พวกเธอกรี๊ดไม่หยุดเลยไปมาต่อเนื่องนะคะ เอาล่ะ เรามาพูดคุยกันหน่อยละกันนะคะ ก่อนจะไปดูซีรีส์ อี พี หนึ่งกัน ขออนุญาตเริ่มคำถามคำแรก รักใครนะคะ รักพี่ก๊อฟ รักพี่ก๊อฟ
คุณคะเอางานมาอีกสิบเรื่องนะคะ
เออ พี่พี่ก๊อฟได้ให้หน้ามาไปหรือเปล่าคะ
หน้าม้ากับทีมงานทั้งนั้นเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้ว อ่าไหนๆก็ไหนๆงั้นชวนพี่ก๊อฟคุยก่อน ขออนุญาตถามพี่ก๊อฟก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าในฐานะผู้กำกับมากความสามารถที่มีผลงานมาแล้วมากมาย อย่างที่คนรู้กันนะคะ ถามถึงที่มาที่ไปของซีรีส์ The Rebound ค่ะ เกมนี้เพื่อนายว่ามันเป็นมายังไง ทำไมมันถึงต้องเป็นเรื่องราวความรัก แล้วก็ต้องเป็นกีฬาบาสเกตบอลด้วยคะพี่ก๊อฟ
คือจริงๆแล้วนะฮะมันเป็นโจทย์จากทางวิวที่ติดต่อพี่มานะฮะว่าเขามีโปรเจกต์นะซีรีส์วายกีฬาบาสเกตบอลแน่นอนว่าเฮ้ยเราอ่ะเป็นคนที่ทำซีรีส์วายมาก็หลายเรื่องนะฮะทำซีรีส์ก็มากมายแต่ยังไม่เคยทำซีรีส์กีฬาตอนนั้น
อ่า
เลยสักเรื่องเดียวแล้วเราก็รู้สึกเออมันน่าสนใจนะกีฬาบาสเป็นผู้ชายเยอะดี
ถูกต้อง
อันนี้อันนี้ดูจริงใจไปไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกถูกแล้ว
มันเป็นซีรีส์วายไงก็ต้องมีผู้ชายเยอะ
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
แต่มันไม่ใช่แค่สองคนไงมีเป็นทีมนะฮะ
ไม่แต่
ทีมหนึ่งแบบเยอะมาก
อ่าจริง
อืมเพราะฉะนั้นนะฮะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจแล้วมันก็ท้าทายด้วยเพราะว่าเราเป็นกระเทยอ้วนด้วยไม่ได้เล่นกีฬาด้วย
ใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่แต่ว่าเราดูกีฬานะคะ
ถูกต้องคุณพี่
พี่เป็นคนดูกีฬาตลอดเวลาพี่ก็เลยมั่นใจว่าในการชอบดูกีฬาของพี่เนี่ยน่าจะทำซีรีส์วายกีฬาได้พี่โยเป็นคนเขียนบท
อ๋อ
เขาจริงๆเขาเข้ามาโปรเจกต์เนี้ยก่อนพี่นะฮะเขาเข้ามาเขียนบทตั้งแต่แรกแล้วแล้วทางวิวเนี่ยติดต่อพี่มาที่หลังว่ามันมีโปรเจกต์นี้อยู่นะแล้วก็พี่ก๊อฟสนใจไหมก็บอกโอ๊ยสนใจค่ะ
อ๋อ อ่าที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ เป็น passion ส่วนตัวผสมกับโจทย์ที่ได้รับมาใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณนั้น อ่ะไหนๆก็ส่งมาที่พี่โยแล้วเนี่ยถามพี่โยหน่อย
ใช่ไหมคุณบอล
เล่าความ
ครับก็คือก่อนอื่นก็คือโจทย์เนี้ยเป็นโจทย์ที่ยากนะครับตอนนั้นเนี่ยโยกับพี่ก๊อฟอะทำซีรีส์อยู่เรื่องนึงกำลัง
ค่ะ ค่ะ
on air อยู่ที่วิวอยู่แล้วด้วยคือเรื่องค่า The Eclipse อันนั้นก็กำลัง on air อยู่แล้วก็ระหว่างที่เราพักอยู่เนี่ยนะครับก็ทางวิวเนี่ยก็ติดต่อมาให้พี่โยมาลองเขียนบทดูก็โยนโจทย์แค่นี้เลยครับว่าวิวอยากทำวายที่แตกต่างไปจากที่อื่นโดยที่มีใช้บาสเป็นเป็น center ของเรื่อง
อืม
และต้องมีโจทย์อีกอันหนึ่งคือต้องมีโค้ชคนหนึ่งซึ่งพิการมีแค่นี้
อื
แล้วพี่โยก็ได้สิ <laughs> ได้สิ
ได้สิ
ก็เลยไปตีโจทย์มาแล้วก็ไปศึกษาครับว่าเออแวดวงแวดวงของบาสในบ้านเราอ่ะมันมีวงการยังไงบ้าง มีวงการนักเรียน เอ๊ะแล้วมีวงการอย่างอื่นอีกไหมนะครับ ก็รู้สึกว่าถ้าซีรีส์วายที่เป็นโจทย์ของวิวที่อยากจะสร้างความแตกต่างเนี่ย มันอาจจะเคยมีซีรีส์วายกีฬามามาบ้างแล้ว แต่ว่าซีรีส์วายกีฬาบาสแบบวิวต้องพิเศษหน่อย เราก็เลยสร้างโลกสองโลกก็คือโลกของบาสในแบบที่เล่นตามกติกา กับอีกแบบนึงคือโลกของบาสใต้ดินซึ่งคนยังไม่เคยเล่า ก็คือบาส street บาสแต่ไม่ใช่ street บาสแบบที่เราทั่วไป มันเป็น street บาสที่บวกกับการโลกสีเทาคือโลกของการพนันเข้าไปด้วย
อ่า
แล้วนะจะเอายังไงเราจะสร้างโลกที่นักบาสสองโลกโลกขาวกับโลกมืดเนี่ยนะครับ ให้เขามาเจอกันได้ยังไง ก็ออกแบบตัวละครสองตัว ก็คือตัวริวกับเซนนะครับ ก็คือตัวริวเนี่ยก็คือตัวน้องมีนนะครับขอเสียงปรบมือนะครับ <laughs> น้องริวเนี่ยก็เป็นนักบาสที่มาจากโลกของโลก street บาสโลกโลกบาสพนัน กับอีกอันหนึ่งคืออีกคนหนึ่งที่เชื่ออยู่ในโลกของความเป็นบาสตามกติกาโรงเรียนก็คือน้องเซนนะครับ ได้บทโดยน้องปิงนั่นเองนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกสองโลกของบาสมาเจอกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโลกไหนเนี่ยมันเชื่อมโยงด้วยลูกบาสลูกเดียวเหมือนกัน ก็คือเรื่องเรื่องของ The Rebound แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเขามีความหวังอะไรที่จะเล่นบาสด้วยกัน ก็คือเขาเชื่อมั่นว่าถ้ายังไม่หมดโอกาสที่จะ rebound ใหม่ได้ ใครก็หยุดเราไม่ได้ มันคืออยากให้แบบเป็นพลังบวกที่ส่งออกไปให้กับผู้ชมนั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการสร้างตัวละครอื่นๆแวดล้อมเข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย
อ่าซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้รับชมกันแล้วเร็วๆนี้เนาะสุดยอดมากคอนเซปต์มันแบบเริ่มจากนิดเดียวเองเนาะพี่เนาะ
ใช่แต่ว่าพอเป็นพี่ก๊อฟมากำกับเนี่ยนะครับ
แล้ว
พอทางวิวติดต่อพี่ก๊อฟเนี่ยวันนั้นน่ะพี่ก๊อฟอยู่ที่ญี่ปุ่นกับพี่โยกำลังไหว้พระกันอยู่อย่างนี้
ค่ะ อืมโมอยู่
แล้ว แล้วพี่ก๊อฟก็บอกว่าเออเธอโยเขาติดต่อพี่มากำกับ แล้วอ้าวเหรอ คือเส้นของพี่ก๊อฟเนี่ยก็จะมีความพิเศษเติมเข้ามาอีกคือคือ
อ่ะแม่
ก็คือเรารู้สึกว่าเวลาเราสร้างโลกเหล่านี้ถ้าทุกคนก็จะเห็นเรื่องการใช้สีการดีไซน์
อ่า
พอบอกว่าโอเคตอนแรกบทอาจจะเขียนว่าเป็น street บาสแต่รู้สึกว่าเฮ้ย street บาสมันอยู่บนถนนน่ะรู้สึกว่าความรู้สึกเรามันอยากทำอะไรพิเศษกว่านั้นก็เลยออกแบบ street บาสการพนันบาสให้ขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าให้เห็นโลกลงมาข้างล่างให้อยู่ในกรงสิ่งนี้เราก็ดีไซน์ขึ้นมาใหม่
แล้วก็สิ่งที่เวอร์ชั่นของพี่ก๊อฟก็คือการเติมเรื่องของความรักในหลากหลายรูปแบบเข้าไปทั้งความรักแบบว่าแบบแบบขนบของ
ครับ
บี แอล ที่เรายังอยากเห็นก็ยังได้เห็น
สวัสดีครับผม frankthanatsaran นะครับผมรับบทเป็นอะตอมครับ
แฟรงค์เป็นอะตอมครับผม
สวัสดีครับมีนครับรับบทเป็นริวครับ
มีนรับบทเป็นริวครับ
สวัสดีครับผมปิงกฤตนันท์นะครับรับบทเป็นเซนครับ นี่รับบทเป็นเซนนะครับ
สวัสดีครับ ผม EarthNanthawat รับบทเป็นเฟิร์สครับ
เอิร์ธเป็นเฟิร์สนะครับ หล่อสุดๆ เหงื่อออกเลยเห็นไหมคะ เหงื่อออกเป็นเพชรเลยเห็นไหมคะ กีฬาบาสเนี่ยมีเหงื่อหน่อยอ่ะถามที่เริ่มที่มีนปิงเลยละกันเนาะว่าเรื่องนี้เนี่ยได้กลับมาเสิร์ฟ moment ให้กับแฟนๆยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันอีกหนึ่งครั้ง รู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้พี่เล่าไปว่าคอนเทนต์นะปล่อยอะไรมาไม่ว่าจะเป็น teaser โปสเตอร์ trailer ทำติดเทรนด์ X หมดเลย รู้สึกยังไงบ้างครับในฐานะนักแสดง
แล้วก่อนอื่นก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามมาตลอดครับ แล้วก็ตั้งแต่ซีรีส์กำลังถ่ายอยู่จนซีรีส์เนี่ยจะ on วันพรุ่งนี้ละอะไรอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยปั่นแท็กปั่นอ่ากระแสต่างๆครับผมก็อยากขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
นี่แทนคำขอบคุณนะครับ
คือจริงๆอะแบบว่าพีเรียดเรื่องนี้มันนานมากเลยเนาะแบบว่าเราถ่ายตั้งแต่แบบกันยาอะไรเงี้ยจบธันวาเพิ่งจะมา on แบบมิถุนาแบบว่านานมากๆก็ รู้สึกว่าตัวเองเป็นนักแสดงเองยังแบบว่ารอที่แบบว่าจะถึงวัน on air จริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็อ่ะอยากฝากทุกๆคนดูด้วยนะครับผมทุกวันพฤพุธพฤหัสนะครับผมฝากด้วยนะครับ
สองทุ่มนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะถามแยกถามแยกถามมีนนะครับว่าในฐานะที่เราเนี่ยเคยเป็นนักกีฬาบาสที่เคยได้แชมป์ระดับประเทศมาแล้ว บทริวตอนนี้ที่ได้รับมาเนี่ยมันคิดว่าตรงไหมตรงยังไงบ้าง
คือมันตรงตรงที่มันมีความฝันที่คล้ายๆกันครับผมซึ่งแต่ถ้าเป็น part ครอบครัวเนี่ยชีวิตมีนเนี่ยตรงกับของเซนมากกว่าเพราะมีนก็โตมากับย่าเซนก็โตมากับย่าอะไรเงี้ยแต่ด้วยเรื่องที่มีความฝันที่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
คือตัวริวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบไม่ยอมแพ้เวลาแบบเจอศัตรูข้างหน้าเนี่ยคือไม่กลัวก็คือวัดได้หมดเลยอะไรเงี้ยใช่
เฮ้ยปะทะเลยเหรอ
ปะทะเลยชนเลย
นี่โอเคแล้วตัวจริงๆเป็นคนปะทะไหม
ก็ปะทะอยู่นะ
เฮ้ยพร้อมปะทะอยู่อ่ะ
<laughs> พร้อมครับ
ไปถามพี่ปิงบ้างปิงเล่นบาสอยู่แล้วไหมครับ
เล่นบ้างครับเล่นบ้างใช่
เล่นบ้างอ่ะ แล้วอย่างเรื่องนี้ต้องมาเล่นเต็มตัวนี่เขามีหน้าที่ยังไงบ้างเขาเป็นโค้ชพิเศษให้เธอหรือเปล่าช่วยติวช่วยซ้อมยังไงบ้าง
ก็อย่างเช่นแบบว่าบางทีแบบบาสอะแบบว่าคือด้วยความที่เราเป็นกัปตันด้วยใช่ไหมแบบว่า
อืมอืม
มันจะต้องดูเก่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันต้องแบบมีท่าแบบว่าไม่ใช่แบบเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปชูอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบปุ๊บแบบหมุนอะไร turn turn บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบว่าพี่มีนก็จะแบบว่าดีไซน์ท่าให้แบบว่าเออทำไงให้มันดูแบบว่าออกมาแล้วมันดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอ่าอ่า อ่าก็คือคิดท่าให้เลย
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูในเรื่องนะคะว่าท่าพิเศษมันพิเศษยังไงนะคะอย่าลืมแคปนะคะนะคะแล้วแล้วแท็กไปถามเลยนะคะว่าใช่ท่านี้ไหมที่พี่มีนคิดนะคะอ่ะมาถามน้องแฟรงค์บ้างน้องแฟรงค์กับบทอะตอมมันยังไงมันยังไงใน
ครับผม
trailer อะบนเตียงมันนอนกันสามคนเราเป็นมือที่สามหรือยังไง
อ่า
เราเล่าออกมาเดี๋ยวนี้ด้านนี้กำหมัดอยู่หน่อยๆ
ครับผมอย่าอย่าโกรธตัวละครอะตอมเลยนะครับเพราะว่าอะตอมก็เข้ามาด้วยความจริงใจครับก็คือ
นะคะ เอาเรายังไงเราจะเข้าข้างเขาไหมเรายังไงเลือก อ๋อได้หมดโอเค
เออต้องต้องดูก่อน <laughs> ครับ
ต้องดูก่อนเนาะ
คือเข้ามาด้วยความจริงใจครับก็คือชอบเขาจริงๆ
อืม
อ่าแต่ว่าต้องต้องรอดูว่าจะสมหวังหรือไม่สมหวังแค่นั้นเองครับ
เนาะต้องรอดูว่าตัวละครอะตอมจะมีบทบาทยังไงในเรื่องถูกไหมครับโอเค
ครับผม
มาน้ำมนต์ครับบทคิว
ครับผม
ด้วยความเท่เข้มของเราอยู่แล้วบทนี้เห็นเขาบอกว่ามันเป็นบทที่ดุเดือดมากๆเดือดยังไงแอบแบบเกริ่นให้ทุกคนฟังได้ไหมครับ
ได้ครับอ่าเดี๋ยวผมขยายของพี่ก๊อฟก่อนก็คือเมื่อกี้พี่ก๊อฟพูดถึงไอ้สนาม สนามเนี่ยผมจะขยายบอกว่าเป็นสนามที่ทางทีมงานสร้างขึ้นมาใหม่เลย
เซตขึ้นมาใหม่
เซตขึ้นมาใหม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสนามบาสที่มีอยู่แล้ว
เออ มีอยู่แล้วเออเออเออ
สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยฉะนั้น
เออ
ผมจะคลุกคลีอยู่ที่นั่นค่อนข้างบ่อย แล้วผมก็แบบโอ้โหมันมันตอนแรกผมเข้ามาถามพี่ๆเขาว่ามันมีอยู่แล้วหรือเปล่าจริงๆไม่ครับเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่
คือเนียนจัด
เพื่อจะใช่ครับมันมีทั้งแบบ
อืม
paint ให้มันเหมือนมันเหมือนเป็นที่ที่มันเป็นที่ที่ของเราอยู่แล้วไม่ใช่แบบ
เออเออเออ
เอ่อดูใหม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็อันอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่อยากอวดอยากอวดเฉย
อ่าไปรอดูไปรอดูเรื่อง
ครับแล้วถ้าเป็นเป็นเรื่องที่ของผม part ที่ผมเล่นเป็นเป็นคิวนะครับ
ครับ
ก็จะเป็น character ที่ค่อนข้างที่ผมสนุกกับมันครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นตัวมันร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆ จากบทบาทนี้ที่ผมได้รับนะครับ เช่นแบบอาจจะมีบทที่เอาอาจจะต้องดูให้มันมีความ bad bad หน่อย อาจจะมีบท scene ที่แบบอ่ะลองลองดูในซีรีส์ก็ได้ครับ
รอไปดูรอไปดูนะว่าแบดยังไง
ใช่เพราะมันมันมัน ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ได้บทนี้ เพราะว่าดูให้มันมีความ bad bad หน่อย อาจจะมีบท scene ที่แบบอ่ะลองลองดูในซีรีส์ก็ได้ครับ
รอไปดูรอไปดูนะว่าแบดยังไง
ใช่เพราะมันมันมัน ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ได้บทนี้ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำได้ในใน
ชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวันด้วย ก็ก็อยากให้ฝากละครตัวนี้นะครับ ชื่อว่าคิวนะครับ
นี่รอดูนะคะค่ะ
นี่ครับคือตอนที่ริวเขาออกจากบ้านนะครับเออเขาคนที่ดูแลริวเนี่ยก็คือพี่คิว
ใช่ใช่ ครับผม
ที่พาเข้าสู่วงการ street บาสนั่นเอง
เออ
เป็นผู้มีพระคุณครับ
เป็นผู้ผู้ผู้พิทักษ์หน่อยๆอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับก็คือถ้าไม่มีผม
เป็นผู้ปกครอง
ไม่มีผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนี้ ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิด
เฮ้ยเฮ้ยรอดู
ขอเครดิตนิดนึง
อวดหน่อยขออวดหน่อย
อวดหน่อยอวดหน่อยครับแค่ในเรื่องครับ
โอเคไปรอ
แต่ตัวจริงผมสู้เขาไม่ได้ ผม
ขอเค
นักเล่นบาสเลย
อ่า โอเคขอบคุณน้ำมนต์นะครับนะก็น่าดูเหมือนกันเนาะน่าสนใจทุกตัวละครนะคะนอกจากนักแสดงทั้งห้าท่านที่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะยังยังฉันลืมฉันลืมฉันลืมขอโทษฉันหันแบบแววตาน้องแบบผมแล้วครับพี่น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ
นี่จะบอกว่าเป็นเหมือนใน character เลยใน character เขาชื่อเฟิร์สแต่ว่าเขาว่าเป็นตัวสำรองทั้งเรื่อง
ใช่ เฟิร์ส อ่าตัวจริงชื่อเอิร์ธเล่นเป็นเฟิร์สใช่ไหมครับในฐานะผลเป็น Viu Talent ด้วยใช่ไหมลูกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองใช่ไหมครับอ่ะในฐานะนักแสดงเนี่ยเราเตรียมตัวยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ก็จริงๆเฟิร์สมันก็จะเป็นตัวละครที่เป็นรุ่นน้องของพี่เซน ก็จะคอยอยู่กับพี่เซนอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนกับที่พี่โอได้พูดไปแล้วว่าเฟิร์สเนี่ยมันเป็นตัวสำรองนะฮะตัวสำรองมาแทบจะทั้งชีวิตเลย
ลูกแววตาหนูไม่ต้องน่าสงสารขนาดนั้นก็ได้ลูก
น้ำตาจะไหลแล้ว
เออไม่เป็นไรนะ
ใช่ก็ไม่ว่าจะแบบเป็นการลงแข่งบาสแล้วก็เป็นตัวสำรองหรือจะเรื่องความรักแล้วก็เป็นตัวสำรองเหมือนกันอีก
เฮ้ยเรา spoil ปะเนี่ยเรา spoil ปะเนี่ย
เฮ้ย ก็แอบชอบเขาแต่เขาก็ไปชอบคนอื่นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เรื่องโรแมนติกเลย
แต่ไม่บอกว่าใครนะ
มันยากไหมเรื่องนี้เป็นแบบสำหรับการเป็นตัวสำรองมันยากไหมลูก
ก็ น้อยมันแบบเหมือนน้อยใจฮะเราแบบพยายามเต็มที่แล้วแต่เขาก็ไม่เคยหันมามอง
โอ้ ได้กี่มีมแล้วเนี่ย สามสิบประโยคได้หลายมีมแล้วนะ
บั่นทอนกับผมอีกครับ นี่ผมแพ้เลย
นี่ หน่อยปะ
อืมเมื่อกี้ผมแค่เรียกหาเพื่อน
เราเมื่อกี้เรากดดิ่งแล้วนะเมื่อกี้เรากดดิ่งแล้วนะ
นี่ก็ดิ่งกับผมอีก
นี่ดิ่งกว่าอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบนี้ผมกลับไปเข้าห้องน้ำไปจะร้องไห้แล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรนะมีทิชชู่ไหมจ๊ะด้านนั้น โอเคอ่ะแล้วนี่เป็นนักแสดงทั้งห้าท่านนะคะจาก The Rebound แต่นอกจากทั้งห้าท่านนี้แล้วแน่นอนเรายังมีนักแสดงมากฝีมืออีกหลายหลายท่านเนอะอย่างเมื่อกี้ที่เห็นใน trailer กันก็คือมีพี่ชินชินวุฒิใช่ไหมคะสำหรับบทโค้ชต้นเนอะแล้วก็มีเอมี่นะอย่างเดี๋ยวนี่มีโค้ชต้นมาพอดีแล้วก็มีเอมี่นะคะเอมี่ทัศน์กลิ่นเนียมนี่
เอิร์ธลง
นะ หลงรักข้างเดียว
นี่เหรอ
โยหมดเรื่องแล้ว หมดเรื่อง
หมดเรื่องแล้ว
ไม่จะบอกว่าคือพี่โยนั่งอยู่ตรงนี้หันมองกับเออ
หมดเรื่องเราจบเรื่องแล้ว ไม่ หมดเรื่องแล้ว
เลิกลาก
ดูนะ คือเล่าหมดแล้วไม่ต้องดูเลยแล้วอยู่ๆก็มานั่ง spoil แล้ว spoil อีก
ทีม
spoil แล้ว spoil อีก
พี่โย ทีมงานสะกิดเลยว่าแกแกแกต้องระวังด้วยเขาเขาเพลินเหมือนกัน
ใช่คือนั่งมองหน้าเออก็หันมองผมจะพูดอะไรเนี่ยพี่โยอีกแล้ว
จะจบยัง
พี่โยอีกแล้วพี่โย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเขาไม่สนใจ character นี้
อ่า
พี่โยรีบ
โอเค
spoil มา
นิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวอะไรที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เดี๋ยวมันจบตรงนี้เดี๋ยวคนลืมเดี๋ยวไปรอดูในเรื่องกันนะคะอ่ะอย่างที่บอกไปมีเอมี่รับบทเป็นหลินเนาะหญิงเดี่ยวของเราเดี๋ยวที่น้องน้องเฟิร์สในเรื่องต้องไปชอบเนาะแต่วันนี้ติดภารกิจมาไม่ได้ไม่เป็นไรยังไงไปรอชมบทบาทของทั้งคู่นะคะของทั้งของทั้งพี่พี่ชินแล้วก็เอมี่ในเรื่องกันได้แน่นอนอ่ะเอาล่ะ ยังไงตอนนี้เนี่ยซีรีส์ของเราเนาะความเข้มข้นของเนื้อเรื่องแล้วนักแสดงก็แล้วอย่างที่เล่าไปทั้งหมดแล้วนะคะมันมีความรักแชมป์ไมยราบค่ะผู้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ของเรานะคะเรียนเชิญเลยนะคะ ได้ตรงได้ค่ะมีไหมอ่ามีไหมเพิ่มอีกหนึ่งอันเรียนเชิญเลยค่ะอ่าเรานั่งกันเหมือนเดิมเรานั่งกันเหมือนเดิมพูดคุยกันสักเล็กน้อยก่อนจะไปถึงให้พี่แชมป์ทักทายแฟนๆก่อนละกันค่ะ
สวัสดีครับผมแชมป์เมรานะครับผมรับบทเป็นแป้นบาส
อ่า หนูเป็นลูกบาสอ่าได้อยู่อ่าพี่แชมป์ไมยราบค่ะเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้ง นะคะวันนี้มาอยู่กับเราด้วยก่อนจะไปถึงพี่แชมป์ชวนขอย้อนกลับมาที่พี่ก๊อฟก่อนว่า เรื่องนี้ The Rebound ทำไมเพลงประกอบจึงต้องเป็นพี่แชมป์ไมยราบค่ะพี่ก๊อฟ
คือจริงๆก็เป็นแฟนเพลงนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำงานกับวัยรุ่นแล้วเราก็มีน้องๆวัยรุ่นเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นตอนที่เราจะ คัดเลือกศิลปินมาทำเพลงสำหรับเรื่องนี้นะฮะเราก็ได้สอบถามน้องๆวัยรุ่นที่อยู่ใกล้ตัวว่าเฮ้ยเขาชอบเพลงของใครแนวไหนแล้วแน่นอนว่าสไตล์ของของของแชมป์เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเข้ากับ Rebound แล้วเราก็เลยแบบลองติดต่อไปแล้วก็ยังตอนแรกยังคิดว่าเขาจะมาทำให้คุณหรือเปล่าว่าอยู่เลยรู้สึก เกรงใจก็เลยเราเราได้ส่งส่งคลิปส่งอะไรไปให้ดูว่าเออถ้าเป็นประมาณแนวนี้แล้วจะสนใจทำให้เราหรือเปล่าวันนี้ก็ถือว่าดีใจนะฮะที่ได้น้องแชมป์มาทำให้นะฮะก็เพลงโดนมากๆแล้วปล่อยออกไปเนี่ยทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเข้ากับซีรีส์มากๆขอบคุณมากๆนะครับ
เย้ขอบคุณพี่แชมป์ด้วย ซึ่งเมื่อกี้มันติดหูมากจริงๆเนาะอยู่ในเรื่องก็ดีมากจริงๆอ่ะงั้นถามพี่แชมป์ดีกว่าว่าความรู้สึกค่ะที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ แล้วก็แบบ ตื่นเต้นแค่ไหนยากง่ายแค่ไหนสำหรับการทำเพลงนี้ออกมาครับ
ตื่นเต้นครับผมแล้วก็สนุกมากด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า
ครับ
โจทย์ที่ทางซีรีส์ให้มาผมรู้สึกว่า มัน อย่าเรียกว่ากรอบ เรียกว่ากรอบที่ไม่มีกรอบ
ตอบที่ไม่มีก่อน
ใช่ถามอะไรก็ได้ได้เลยได้เลยได้หมดเลย
ได้มีแต่ไหม แต่มีแต่
ไม่มีแต่ครับได้เอาเลยแชมป์เอาเลยแชมป์เอาเลยจัดการเลยอ่าคนทำมันก็มันเลยครับทีนี้
อ๋อโอเคโอเค เออ
ใส่ไม่ยั้งแบบพอฟังคอนเซปต์ดูจาก อ่าคลิปวิดีโอตัวอย่างหรืออะไรเงี้ยครับผมเนื้อเพลงแบบชูดลงหัวผมเลย
ค่ะ อ่า
ใช่
ซึ่งก็เป็นเหมือนที่เราได้ฟังกันเมื่อสักครู่เนาะตอนอยู่ใน trailer ตอนอยู่ที่อยู่ในบรรยากาศงานเนาะอ่ะงั้นฝากผลงานเพลงสักหนึ่งรอบได้ไหมคะพี่แชมป์สำหรับเพลงนี้
ครับผมก็ยังไงก็ฝากไปฟังเพลงนี้นะครับผม The Rebound นะครับผมฟังเสร็จก็อย่าลืมไปดูซีรีส์กันนะครับผมทุกวันพุธพฤหัสเนาะเวลาสองทุ่มดูได้ที่วิว
ใช่ ใช่ครับ เท่านั้น
เกมนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนนายครับเกมนี้เพื่อทุกคน
นี่ คมจัดก่อนก่อนที่เราไปสู่ session การถ่ายภาพให้ meenping และกันเป็นตัวแทนนักแสดงนะคะฝากซีรีส์เรื่องนี้กับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆในงานหน่อยละกันค่ะ
ครับผมก็ ฝาก The Rebound เกมนี้เพื่อนายด้วยนะครับผมก็จะ on air เป็น อี พี แรกในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคนฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อ่ะลำดับถัดไปเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันบนเวที
ปิงปิงค่ะปิง
ค่ะขอโทษค่ะ
โอเคก็เออ
ดิฉันเหม่อ
นอกจากแบบว่าแบบอ่านักแสดงหลักก็แบบว่ามีนักแสดงอื่นๆอีกมากมายนะมีย่าผมมีมีแม่แม่พี่ริวด้วยนะครับ แล้วก็มี อ่ะมีพี่ชินมีพี่เอมี่ที่ไม่ได้มาด้วยนะครับผมก็ฝากทุกๆคนไปด้วยนะครับผมก็อ่า The Rebound นะครับจอเนี่ยทุกวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มนะครับดูได้ที่วิวที่เดียวเท่านั้นนะครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้งสำหรับนักแสดงโปรดิวเซอร์และผู้กำกับแล้วก็พี่แชมป์เอราตอนนี้เนาะเดี๋ยวให้ทุกท่านลงไปพักด้านล่างก่อนแล้วขอเคลียร์ stage เพื่อเตรียมถ่ายภาพสักนิดหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านสักครู่นะคะ น้องพาสเชิญด้านนี้ได้เลยลูกมา สักครู่นะคะ ขอจัดสรรสักครู่นะครับ แถวหลังไหมคะ แถวหลัง แถวหลังขยับมาหาพี่เนย่าตรงนี้หน่อยลูก น้องพาสครับ น้องพาสขยับมาหาพี่นิดนึง โอเค ได้ไหมคะ center ไหมคะ ตากล้อง ส่งเสียงได้เลย โอเคนะคะ เอาตากล้องบอกโอเคแล้ว ยิ้มแย้มได้เลยนะครับ เลท่อได้ตามสบายเลยนะคะ กล้องหลักนะคะ โอเค ภาพเคลื่อนไหวสักครู่นะคะ ภาพเคลื่อนไหวสักครู่นะคะ อ่า ขออนุญาตค้างไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวให้สื่อมวลชนมีโอกาสได้ถ่ายช็อตนี้ด้วยนะคะ ยิ้มแย้มไว้ก่อนได้เลยนะคะ ขอ มีสื่อมวลชนด้านหลังด้วยนะคะ บอกไว้บอกมือให้กล้องด้านหลังได้นะคะ โอเค สำหรับช็อตนี้ ภาพนิ่งนะคะ พี่สื่อมวลชนด้านหลังภาพนิ่งได้เลยนะคะ มองกล้องตรง อ่า ตรงกลางนะคะ โอเค ครบถ้วนไหมคะ มีใครอยากได้เพิ่มไหมคะ กล้องไหนนะคะ อ่า โอเค เอา เรียบร้อยไหมคะ โอเค ครบถ้วนนะคะ โอเค อ่า โอเค ได้ไหมคะ โอเค สำหรับช็อตต่อไป เรียบร้อย อ่า มาค่ะ อ่า